ชีวิตล่าสุดโจ นินนาทอดีตดาราผู้ประกาศข่าวช่อง 9 คู่ ‘ขวัญ-เรียม เลี้ยงเด็กนับ 10 อยู่กลางนา ต้องบอกเลยว่าหายหน้าหายตาไปนานจริงๆสำหรับอดีตดาราหนุ่มพระเอกสุดแซ่บอย่างโจ นินนาท สินไชยหรือบทบาทที่ทุกคนคุ้นเคยอย่างไอ้ขวัญจากแผลเก่านั่นเองที่อาจจะอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนซึ่งล่าสุดต้องบอกเลยว่าเวลาก็ผ่านมานานพอสมควรบอกเลยว่าหนุ่มโจนั้นถึงแม้อายุจะเพิ่มขึ้นแต่ความหล่อไม่ลดลงไปเลยจริงๆเรียกได้ว่าอายุยิ่งมากยิ่งหล่อมากๆเลยจริงๆหากพูดถึงโจ นินนาท สินไชยหลายคนคุ้นชื่อกันดีกับพระเอกหนุ่มหล่อผิวเข้มในภาพยนตร์เรื่องขวัญ-เรียมรวมไปถึงการเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 9 และยังมีผลงานอีกเพียบเช่นแก้วขนเหล็กดาวน้ำค้างพยัคฆ์ร้ายอมเพียงก่อนโจ นินนาทในวัย 43 ปีจะผันตัวเองไปทำรีสอร์ทเล็กๆในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีชื่อว่าอัลเทรัวแปลว่าเมืองที่ปกคลุมด้วยเมฆสีขาวจนสุดลูกหูลูกตาโดยโจ นินนาทได้กล่าวว่าตอนนี้นอกจากผลผลิตแปรรูปและโฮมสเตย์ที่เล่ามาซึ่งสามารถรันงานได้เองแล้วผมก็มีงานพิธีกรฟรีแลนซ์ที่ส่วนมากจะเป็นงานราชการรับจ้างมาทำและก็มีทำรายการของตัวเอง Nature Hunter ส่วนรายการ The Gardener ทำกับทางอมรินทร์และเชื่อมโยงกับงานเขียนคอลัมน์ลงหนังสือบ้านและสวนด้วยครับหายหน้าไปนานมากสำหรับโจ นินนาท สินไชยพระเอกดังในปี 2544 จากภาพยนตร์เรื่องขวัญ-เรียมล่าสุดรายการเมาส์เสด็จเจ็ดสีช่อง 7 HD เปิดใจโจ นินนาทโดยโจก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงปกติก็ได้เปิดสตูดิโอโปรดักชั่นเฮาส์เล็กๆที่มีชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด4กันยาแล้วก็มีรับออกแบบสวนจัดต้นไม้ให้มีความสวยงามด้วยและสุดท้ายคือการเปิดร้านอาหารเล็กๆที่มีชื่อว่า 56 Kitchen จากการเปิดเพื่อให้พนักงานที่ทำงานอยู่บริเวณนั้นได้ใช้บริการสำหรับธุรกิจการรับจัดสวนตามบ้านหรือการจัดต้นไม้นี้โจยอมรับว่าตัวเองอาจจะไม่ได้เก่งในด้านนี้อย่างเต็มที่แต่เป็นการทำงานด้วยใจรักและพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอและการจัดสวนในบ้านนั้นมันก็ต้องเอื้อกับการอยู่อาศัยของสมาชิกในบ้านแม้ใครจะบอกว่าสวยหรือไม่สวยถ้าเจ้าของบ้านบอกว่าสวยก็เพียงพอแล้วตอนนี้งดการจัดสวนไปก่อนทำได้แค่การออกแบบเท่านั้นโจฝากให้กับทุกคนอย่ายึดติดกับอดีตหาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขและอย่าคาดหวังจะได้ไม่ผิดหวังมีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำและค้นหาให้เจอว่าตัวเองชอบจะทำอะไร